ดาวลุกขึ้นไหวไหม เฮ้ยดาวลุก เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
พี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะอย่าฆ่าหนูเลยหนูไม่บอกใครหรอก พี่ไว้ชีวิตหนูนะหนูขอร้องนะพี่นะ นะ นะพี่
ยายเกด
นะพี่อย่า นะ นะพี่อย่าฆ่าหนูเลยนะอย่าไม่บอกใครหรอกอย่าพี่อย่า
เสียงคุ้นๆ
เสียงเหมือน
เกด โอ้ยเกด ต้องไม่เป็นไรนะลูกใจเย็นไว้นะลูก อยู่กับพ่อก่อน เกด เกด เดี๋ยวพ่อจะพาเกดไปหาหมอนะ ใจเย็นไว้นะลูก มึงฆ่าลูกกูทำไม ฆ่าลูกกูทำไม ทิ้งพ่อแบบนี้สิลูก มึงฆ่าลูกกูทำไม ไอ้เลวไอ้ชั่ว ต้องตาย ต้องตายด้วยมือกูนี่แหละ มึง เกด เกด
แต่เมื่อกี้เราได้ยินเสียงผู้หญิงร้องนะจ๊ะ
นั่นสิ ดาว
ไอ้เกด ไอ้เกด ไอ้เกด
คุณเกด
เกด ดาว ดาวรีบโทรตามกู้ชีพเร็วดาว เกด เกด
คุณเกดไม่มีชีพจรแล้วจ้ะ
ไม่จริงเกด เกดเกดฟื้นขึ้นมาสิเกด ฟื้นขึ้นมาหาพี่สิเกด เกด
อย่ามาแตะต้องลูกกู ออกไป
เกด
กูบอกให้ออกไปไง
เกด
เกด
พี่เลิก
เกด พ่อกลับมาหาลูกแล้วลูก
ฟื้นขึ้นมาสิเกด พ่ออยู่ใครลูก ลูกต้องทิ้งพ่อมาอย่างนี้ พ่อจะอยู่กับใครอะลูก
BUGABOO INTER